สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมกลับมาทำบ้านอีกครับ ก็กลับมาอีกสองวัน ก็วันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะมาก่ออิฐนะครับให้เสร็จ เอ่อ ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะฉาบตามเท่าที่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับหลังจากที่ผมก่ออิฐมานะครับทั้งวัน วันครึ่งครับ ก็ได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมก็ก่อเองคนเดียวนะครับ เอ็นไม่ได้ขึงเลยครับเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอย่างเงี้ยนะครับผม บ้านเราเองครับผม ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมข้างนอกครับ ภายในนะครับ นี่นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ครับ โอเคนะครับผมก็คืบหน้าไปได้เยอะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ